สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีตอนเช้าๆสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องวันนี้น้ำผ้าเข่าป่า มาเบิ่งเขาเจ้าเก็บเห็ดพี่น้อง จักสิได้บ่ได้นะคะ ข้อยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นหาเห็ดอันใดเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่จังซี่บริเวณจังซี่พื้นที่จังซี่ คือสิแม่นเห็ดเผาะพี่น้องเนาะ น้ำเบิ่งก่อน ได้บ่เนาะย่างหาเบิ่งนำเขาเจ้าพี่น้องเขาเจ้าหาจังใดก็บ่ฮู้นะคะ แต่ว่าข่อย ข่อยอยากเข้าป่าพี่น้องข่อยก็เลย พามาเบิ่งเพิ่นหาเห็ดนะพี่น้องเนาะ บางหันเห็นเขาเจ้าเคลียร์กันทวนๆอยู่พี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณโคกหนองหาดนะพี่น้อง น้ำเห็นเพิ่นแล้วนะคะนางสิพาไปถามเขาเจ้าว่าเพิ่นได้บ่พี่น้อง ตอนนี้ แถวนี้คือสิแม่นบ้านดอนหาดพี่น้อง บริเวณรอบด้านนะคะ ทุกท่านเนาะ สิย่างไปเบิ่ง เขาเจ้าเก็บเห็ดพี่น้องเพิ่นได้บ่นะคะ ติดตามมาด้วยกันนะคะ ทุกท่านเนาะพี่น้อง น่าสิได้อยู่ข่อยว่าพี่น้อง เห็นเขาเจ้า เคลียร์ทวนๆอยู่นะพี่น้องเนาะ น้ำพาไปเบิ่งนะคะ บริเวณโดยรอบพี่น้องอยู่ในป่าในดงนะคะ ได้บ่ <laughs>
บ่
เห็ดอีหยังจ้ะมันออกจังสินะ
เฮ็ดหอจ้ะ
เห็ดเพาะเตี่ย
จ้ะ
อ๋อ
พากัน
โอ้ยว่าไกล
พากันบ่เคยมาพากันหัวก็มาก็เลยบ่รู้หม้อง
อัน อยู่บ้านนี่บ่แม่
บ่จ้ะอยู่
โอ้เห็ดเพาะหยังนี่จ้ะ
เฮ็ดเฮ็ดเพาะหนัง
เห็ดเพาะฝ่ายหาหนัง
เพาะหนัง
มันออกน้ำจังไดบัดที่นี่ มันดินแตกเตี่ยหาหาจังได
อยู่นำจ้ะอยู่นำดินแต่มันก็โผล่เห็น้ขาวๆขึ้นมานี่
โอ จ้ะโอ้ยพี่น้องหาจังสี่ข่อยบ่ได้กินดอกข่อยหาบ่เป็นบัดนี้
อืมบ่ค่อยถนัดคือกันล่ะ
โอ้ โอ้
เนี่ย
ห้องไว้หมดได้เลย
จ้า
มันก็เจ้ามาหา
ซุอัน
โอ้อันนี้เขาอันนี้เขาอยู่เขตบ้านหยังเนาะหน้านี่บ้านดอนหาดบ่คะ
เขตตรงนี้เฮ็ดเขตบ้านดอนหาดเนาะยะเห็น
เขต
บ้านหนองโน่
บ่
บ้านน้องฮอดบ้านน้องโนดติ อืม
เลยดอนหาดมาแล้วตัวนี้เป็นโคกหนองโน่
เขาเจ้าคนบ้านนี้เขาเจ้าฮู้ที่เพิ่นก็มาหาข้าวเดียวเพิ่นก็ได้หลายแล้ว
อันเมื่อวานนี่อันลูกลูกว่า
อันนี้ พากันมาทางอื่น
เจ้าคือว่าเป็น ถ่ายคลิปทางบ้านพุ่นแม่เพิ่นหาเห็ดเพาะแต่โคบโคบว่าซั่น ห่วยสิไปจังไดล่ะกูหาบ่เป็นว่ะคันไปถ่ายคลิปเขาเจ้าคืออยู่ว่ะ
มาถ่ายคลิปอัน
อ่าหนูเฮ็ดช่อง YouTube ตัว
อืม
จ้าก็เลยมาถ่ายคลิปไปนำ ยังแต่หาคลิปเก็บเห็ดอยู่หนูว่ะ โอ้จักเบิ่งจังไดไผสิว่าเป็นเห็ดเนาะ ดินมันแตกติฮะเฮาขวดเอาน้ำขี้ดินติ โอ้พี่น้องผู้เจ้าหาเป็นบ่คะนี่ พอพามาเบิ่งเพิ่นหาเห็ด
นี่เชื่อเฮ็ดดอก
มันจะเป็นนุ่นๆแตกๆแล้วก็ถ้าจะเห็นขาวๆหน่อยๆ
อืม
เป็นนุ่นมาก
อันนี้คือปลาเห็ดเผาะโดยตรงเตี้ย
จ้า
หมายถึงว่าถ้าไฟไหม้แม่นบ่นี่มันค่อยออก
ครับ
ไฟไหม้ปลานี่นะเป็นสิเนาะ
แม่นแม่นเลย
แม่
โอ
ปีนี้ไฟไหม้ป่าปกติ
้
ตอนแรกอันไฟบ่ไหม้นะมันก็มีเห็ดอื่นล่ะ
ปกติมันเป็นโคกละ เห็ดละโงก
จ้า
โงกเห็ดหยังดอก
ตัวมังเนี่ยเคยมาเก็บเห็ดละโงก
โอ้ตะกี้ไม่เป็นโคกเห็ดละโงกเตี้ย
อันนี้ไฟไหม้ป่าวังแรงละที่
โอ
ก็เลยกลายเป็นเห็ดเพาะบางนี้บ่เคยมีเห็ดเพาะก็เลยมีปีนี้แหละแล้วละโงกก็หากินยากแล้วจักออกไปไสบ่เนี่ย
้ อื ม
<laughs> รู้จักแต่โคกนี่
ขี่มาข้างทางอันแถวอัน นี่ก็แถวหนองบัวซ้อแถวอันหนองบัวลำพู
โอ้
หลายหลายเห็ดละโงกข้างทางเขาเจ้าว่างเต็มเต็ม
มันเห็ดคู่นั้นบ่คือเห็ดโคกบ้านเขาเด้
อืมมันแสบคนละอย่างเตี้ย
อืมเราจะพูดมา
พี่น้องแล้วก็ได้อยู่เด้ใครตะปอตะเปได้ฮอดดอกกระเจียว
อันอันได้กินได้ก็เอาไปซั่นละเอ้ยเอ้ยไหนๆก็มาตั้งไกล
อืม
มาตั้งแต่พุ่นละ
บางคนเนี่ยได้บ่ได้ก็มาใจรักเด้อันคือจังซุ่มยอดสะดุ้งน่ะแม่
แม่นแม่นแม่น
ยืนแซ่น้ำมดมือได้สองตัวเขาเจ้าก็แซ่
กลับไปซีดเบ็ดเด้อ
ใจรักเพิ่นว่า
คอยละมักซีดเบ็ดเข้าป่า สมัยการตะกี้นี่เห็นลูกพี่ลูกน้องกันอีกผู้หนึงเขามาป่าดูเขาพามา
จ้า
วันนี้มื้อนี้
อืม
เขาวัดเขาบ่มาพอดีไอ้ไตอีปูซุ่มหลานซุ่มนี่เลยว่าไปเก็บเห็ดปะว่าซั่นเขาหยุดงานเลยพากันมาซั่นเด้
จ้า อืม โอ
เล้ยพาเขามา
พี่น้องนี่พวกเจ้ามาเบิ่งวิธีหาเห็ดเผาะของชาวบ้านนะคะทุกท่านเนาะ วันนี้น้ำได้บุกมาหอดป่าหอดดงเลยพี่น้อง มาตาม
<laughs> ลงทุน
มามาตามคำเรียกร้องที่แรกว่าสิไปอันสวนเกษตรทั้งตำบลหนองไห้มื้อนี้จ้า
เออ เอฟซีเรียกร้องบ่
ก็เลยมาทางนี้ก่อน
อืม อืมอืมอืม
แต่ยินแต่คนซาว่าเห็ดเผาะออกว่าสั่นอันมานี่บ่ได้ว่าอย่ามาเก็บเห็ดได้อย่ามาถ่ายคลิป มาหาถ่ายคลิปมันเก็บหนูก็บ่ทันหมู่ดอกหนูเฮ็ดบ่เป็นจะหาจังได๋เขาสิได้กิน
มาเบิ่งปัญหา โอ้ยมาแรกๆก็หูอื้อตาลายคือกันเลยยายเอ้ย
อืม
มาหาเคลียร์น้ำห้อยเก่าเพิ่นนั่นล่ะ
ซุ่มเขาเจ้าหูจักเขาเจ้ามาหัวเขาเจ้าก็เคลียร์เอาแล้วเนาะแต่ว่าหนูเห็นทั้งคนสี่หาคนอยู่
ซุ่ม ไทบ้านเขาเจ้า อืม
ทั้งบ่ได้จอด โอ้
หาพ่อได้กิน นี่นี่นี่
มันโลหนึ่งมันสี่ร้อยบ่แม่นบ่เนี่ยเห็นเขาเจ้าเขียนว่าอันขีดละสี่สิบบาท
โอ้โหเขาเจ้ามาลักซื้ออยู่ป่าหาร้อยบ่
อืม
ตลาดสามเผ่าแล้วซุ่มไทบ้านเขาเจ้าเขาเจ้ามาหาเขาเจ้ามาใส่เอา
จ้า
ก็ไปว่างขายกับแพง้เติบอยู่แหละ
โอ ผู้ปัญหาเป็นเนาะ
อืมคนกะ ว่างกะ มาหาพ่อได้กิน
อันนี้ห้อยมือเจ้าเคลียร์ห้อยเพิ่นเคลียร์คือแปลนปานไก่เคลียร์บัดนี่
ถ้าเคลียร์ออกแล้วต้องเคลียร์กบน้ำ
ซุ่มเขาเจ้าหูหมองเขาเจ้ามาเคลียร์
เสือมัน
อืมพี่น้องมึงนะพุ่นเนาะ
เอา เบิดไอ้ที่เจ้าของมาเคลียร์น้ำก้นก็บ่ค่อยได้แล้ว
อันนี้บ่แม่นไก่ปลาเคลียร์จ้ะคนเคลียร์
ไก่ใส่เลย
ผู้ใดมาคนเคยเห็นคนหูที่มองเพิ่นก็มาเคลียร์เอาเคลียร์เพิ่นก็เมียเนาะ
แล้ว หาน้ำห้อยเก่าคน
ผู้เฮาบ่ฮู้จักก็เคลียร์ไปแล้วพ่อมได้ก็ได้เนาะ
ผมคือเพิ่นขายแพงกะตีเพิ่นถอปัญหายากยาก
แม่นเนาะ
เพิ่นไปหาเบิด
ก็สิได้แต่ละดอก
มือก็ยังได้กำเดียวฮะแล้วเจ้ไปแกงสู่ผู้เฒ่ากินกัน
เออก็
หาน้ำหมอกน้ำไม้หาน้ำดอก
ก็สิคือแง่ไข่มดแดงแล้วเนาะสิได้ฮอดถ้วยเนาะ
วาย ว่าเพิ่นถอหายาก
แต่ละอาชีพมีความเสี่ยงว่าติ
โอ้ย ใส่แห้งกับของในยางเลาะโขกเลาะปลาอย่างตาล่าเลย
พี่น้องตอนนี้น้ำอยู่เอ่อ ก็บ่แน่ใจว่าแถวนี้แม่นเขตตำบลสำภาวบ่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในป่าเห็ดเผาะเด้อพี่น้อง
แม่นอยู่ตำบลสามขาว
ไฟไหม้ป่าจ้ะ ผู้ใดก็ได้พี่น้องผู้บ่ได้ก็กำลังหาอยู่พี่น้องเนาะ
แม่นอยู่
วันนี้น้ำพาลุยมาเบิงเขาเจ้าหาเห็ดเผาะเนาะพี่น้องเนาะ
มือใหม่กับ ข้าวซาไปไกลนี่
<laughs> ซาไปไกลอีหลี
ว่าจะใส่กับเป็นน้องบัวลำพูเฮ้ยหรือวะ
เรียกว่าหนูว่าป้าก็พากัน ได้ค่ะแต่ไปว่าเขาเขาได้เขาโพสต์ลงเฟซตั้งสี่แหม่
โอ้
จ้าเขาได้เขาเฮ็ดได้เขาโพสต์ลงเฟซเพื่อนก็ถามแหล้วว่า
เขาเจ้ามาไต่มั่งไทยบ้านเขาเจ้ามาไต่สินะเขาเจ้าไต่ไปขายตลาด
อืม จ้า
ก็ ลูกข่อยสีมาเขาเจ้า ออกลายลบแล้ว
โอ้ อันผู้เพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นก็ห่วยซะห้าสิมาเพิ่นแกงกินอิ่มแล้ววะเตี้ย
มาใส่ห้อย ขายเรียบร้อยได้เงิน
<laughs> อย่างเงี้ยมาซื้อได้อยู่ในกินแล้วเตี้ย
ของหลายก็พ่อได้กินละ
โอ้
ของบ่ปลูกที่เป็นแบบ
ป้าพี่น้อง เห็นแล้วว่าอย่าไปต่อเพิ่นเด้อเพิ่นหายากว่าซั่นพี่น้องอย่าต่อเด้อ <laughs> แต่เพิ่นจะได้แต่ละดอกบ่แน่เคลียร์ในป่าในดงพี่น้อง
อันนี้จะว่าโคกนี่โคกแรกเลย
อ๋อ มันออกมันออกไปหมดเลยติล้อนี่นะ
ผู้เฒ่าเขาเจ้าก็กินไปหลาย
จ้า โอ้ขอยพยายามหาอยู่ขอยก็ไปเห็นจักดอกพี่น้องก็จักเพิ่นหาจังได๋ข่อย ซองแล้วซองอีกก็ไปเห็นมังดินแตกมีแต่ห้อยเขาเจ้าเคลียร์
ข่อยก็เคลียร์ตาปีนไม่ได้โอ้ปวด
มันนั่นมันหายากเพราะว่าใบไผ่มันขึ้นนี่แม่นใบไผ่ป่ะฮะ
ยาง อันนี้เขาเอิ้นก่อเอิ้นก่อเพชร
บ่
ก่อเพชร
ไผ่กับบ่แม่นหญ้ากับบ่แม่นติ
อืม ส่วนมากมันก่อเพชรมันปลูกบ้านเฮานี่
อืม น้องผู้ใดก็ได้อยู่เด้อผู้หาเป็นก็ได้หลายนะคะพี่น้องเนาะ มาตามคำเรียกร้องเลยนะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ
ว่าบ่ได้ละโงกเฮ็ดดินเฮ็ดนาแลก็บ่เห็น
จ้า วันนี้พามาเบิงเห็ดเด้อพี่น้องเห็ดเห็ดหาเบิงเห็ดพอค่ะไฟไหม้ป่า
ปลาก็งามเลยเนาะปงไหม
แม่นงามนึกว่ามันสะอาดแม่เนาะ
เออ
เบิ่งแล้วสะอาดหูสะอาดตาเบิ่งนะ
เราอยากเพิ่นอยากให้ปลาแปลนซื่อๆดอกกู
แม่นอยู่บ่แม่นมันไฟป่ามาดับบ่ทันบ่ <laughs>
มันก็ปลาปลาได้ละเด้อเด้อ
แต่ว่าหังหัง
เขาคือว่าอะไรเนาะมันใหม่
คันไฟไหม้เห็ดเผาะผัดออกเนาะ
อืม
คันก็สั่งก็สิเป็นป่าเห็ดละโงกว่าติ
อืมที่จริงเป็นปลาแล้ว
อืม
เคยมาเก็บก็
ป้าพี่น้องเด้อ สิบ้านซาหาบ้านเรือ หมู่เจ้าอย่าเสียต้องมาสัมผัสเอง ค่อยสิฮู้ว่า มันเป็นความจริงบ่
พ่อได้เยอะ หาน้ำคนที่เก่าเพิ่นนี่ละ
อืมเห็ดเผาะเห็ดเผาะพี่น้องอันนี้บ่แม่นปลาเห็ดละโงกเด้อดีตน่าจะใช่ แต่ตอนนี้เป็นปลาเห็ดเผาะพี่น้อง
เดี๋ยว
นำผ้ามาเบิ่งเพิ่นหาเห็ดเพาะพี่น้องเห็ดเพาะหนังเลยค่ะ เพิ่นสีเคียเอาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเพิ่นสีเคียเอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องปลาสะอาดสะอ้านดีเด้พี่น้องปลาอย่างนี้เนาะ สะอาดสะอาดบางเพิ่นหานะคะ พี่น้อง นำผ้ามาเบิ่ง อ่า ชาวบ้านเพิ่นหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มาเก็บได้พี่น้องเก็บบ่เป็น ย่างหาเนี่ยท่านได้เห็นพอดอกอยู่ จะปัญหาจังไหนว่ากระทาย ทายเหมือนเขาเจ้าหานี่แหละพี่น้องเนาะ เห็นเพิ่น เคลียร์เห็ดเพิ่นได้เห็ดอ่อนซ้อนน้ำเพิ่นพี่น้องก็เลยมาล่องเบิงนะคะ แต่ว่าน้ำพะลุยกับสี ล่องหาเบิงดูพี่น้องสิได้พอดอกบ่นะคะ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิงน้ำกันก่อนพี่น้องเนาะ คลิปนี้สิยาวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันถ่ายทำปลาเห็ดให้เบิงนะคะ พี่น้องเนาะ แถวนี้สิเอิ้นจังไดล่ะพี่น้องเนาะ เนี่ยข่อยบ่แม่นคนถิ่นนี่เนาะพี่น้อง ข่อยก็สิเอิ้นแต่ว่าโคกดอนหาดดอนหาดแถวนี้เนาะเพราะว่าข่อยมาทางบ้านดอนหาดนะพี่น้องเนาะ อันนี้สิประมาณนี้นะพี่น้องบริเวณโดยรอบนะคะ พี่น้อง อันนี้คือ ที่เขาเจ้าหาเห็ดเผาะนะพี่น้องเพิ่นสิเคลียร์ขวดขวดเคลียร์เคลียร์จังซี่นะพี่น้องเนาะ นางก็ได้มาถ่ายทำให้เบิ่งนะคะ อันนี้คือ ปลาเห็ดปลาเห็ดเผาะเนาะพี่น้องเนาะเห็ดเผาะหนังนะคะ โลละสี่ร้อยนะคะเห็ดเผาะหนังนะจ๊ะ ยาละวาน เวลาเพิ่นเอาไปขายอยู่ตัวเด้อพี่น้องหายากหลายว่าซั่นพี่น้อง หายากก็สิได้แต่ละดอกนะคะ ทุกท่านเนาะ บริเวณโดยรอบนะคะ ทุกท่าน ปลาสะอาดสะอ้านแห้งค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือปลาเห็ดเผาะนะคะ เห็นบ่คะพี่น้องเนาะ ถ้ามาเบิ่งเห็ดเผาะพี่น้องหาเห็ดนะคะ ปลาเห็ดเผาะนะคะ ทุกท่านเนาะ อืม บริเวณโดยรอบนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ อันนี้คือ ปลาเห็ดได้พี่น้องเนาะ นำมาทายทำปลาเห็ดให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้เนาะ ความสวยงามของธรรมชาตินะคะ มีบ่มีไม่ทราบแล้วค่ะพี่น้องเนาะเห็นแต่เขาเจ้าเขี่ยนะคะ ทุกท่านเนาะ อันนี้คือบริเวณโดยรอบนะคะ ทุกคน ปลาเห็ดเผาะด้วยพี่น้องประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวน้ำสีร่องหาร่องบงอยู่พี่น้อง สิได้พ่อดอกบ่นะคะ เห็นเพิ่นเคลียร์ทั่วๆเคลียร์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ คลิปนี้กะ ฝากพี่น้องทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะด้วยค่ะเด้อ เพื่อให้น้ำพาลุย channel มีกำลังใจก้าวสู่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจก็คือกันกับแบตเตอรี่ล่ะพี่น้องถ้าบ่ชาร์จบ่เศร้ามันก็หมดพลังเนาะพี่น้องเนาะ ช่อง YouTube เฮาก็คือกันนะพี่น้องถ้าบ่ได้ยอดไลค์จากพี่ๆน้องๆเฮาก็ไปบ่รอดนะคะ ทุกท่านเนาะ พี่น้องเบิ่งวิธีหาเห็ดเพาะของ ชาวบ้านนะคะ ทุกท่านเนาะ แล้วว่าจังไดก็เย็ดตัวเด้อหายากหลายบัดเตีย
เออ
เพิ่นขายเย็ดตัวเด้อแล้วว่า
ไปเปลี่ยนไปซื้อเขาเจ้าห้อยคือขายแพงแท้
ว้างามแต่นอได้ฮอดดอกกระเจียวอาญาไอ้เพิ่น
ของมาหาโอ้ย
เอ้ยไปซื้อเพิ่นคือขายแพงแท้บัดเตีย
เออ
มาเจ้าของมาหาเป็นไดบัดเนี่ยเย็ดตัวเด้อเตีย
เว้ย หาหมดมือก็บ่ได้พอกำ
เอ อ
แต่อยากหอยเลย
วิถีชีวิตการหาเห็ดพี่น้องประทาไปย่างตลาดคือแพงโพดเตี้ย ปัญหามาหาเองโอ้ยเย็ดตัวไปเด้อ กลับคำบอกแล้วไปยังเตี้ย
เออ เลยเข้าใจเลยโอ้เป็นไง เจ้าของมาหาเลย
เออ จังซี่ล่ะเนาะคันเฮาบ่ล่วงเฮาก็บ่ฮู้กับตัวเจ้าของเนาะอีหยังก็ได้
สามใหญ่อะไร
เออ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกๆท่านสวัสดีค่ะ